มา พอเราได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำเจลคือตัว top top นี่คือพระเอกของเรื่องเลยนะ เพราะว่าตอนที่เอ๋เรียน ทำเล็บเจลไม่ได้เรียนเหมือนเราเจอคนขายอุปกรณ์แล้วก็ขาย เขาบอกว่าถ้าซื้อเขาจะสอนให้ พอถึงวันที่ไปจริงๆไม่สอนนะคะ ก็เราก็เอามาอบเอง เข้าใจว่าเครื่องเสีย สีเสีย เราเคยทาสีเจล สีธรรมดา ทามันแห้งใช่ไหม อบมันก็ต้องรีบแห้งเร็วดิ ถ้าไปอบเท่าไหร่ก็ไม่แห้ง
ค่ะ
ต้องทา top ค่ะ
เพราะอะไรอ๋อขาท็อป
ขาด top นี่ชีวิตจบเลยนะ งานเจลนี่คือต้องมี top นักเรียนบอกว่าขาด base ไม่เป็นไรเนี่ย เพราะว่าเขาเคยทาผิด เขาทา top แทน base อยู่ติดถึง3อาทิตย์เหมือนกัน
อยู่เหมือนกันใช่ไหม
แต่พี่ไม่เคยลองนะ <laughs> อันนี้บอกเฉยๆค่ะ เราก็จะทา top นะคะ เป็นพระเอกของเรื่องนะคะ นอกเรื่องนิดนึง จริงๆอัดวิดีโอจะไม่อยากนอกเรื่อง ก็เหมือนกันค่ะ ทา top ให้มีความหนานิดนึง แต่ไม่ให้ย้อยนะคะ เพราะ top เนี่ยอารมณ์เหมือนก็เหมือนยางมะม่วงเลย พอมันเกาะตรงไหนมันจะทำให้ลูกค้ารำคาญนะคะ เราทาเล็บนะคะ ให้อยู่ในเล็บเท่านั้นนะคะ ไม่ให้อยู่นอกเล็บเลย
เข้าแต่ไม่ได้เข้านานแล้วตั้งแต่ที่บิวมาเลย
เล็บเท่านั้นคืออยู่ในตัวเล็บเท่านั้นนะคะ เหมือนรอยอยู่ในเล็บ
แต่งานใช่ไหม
ตรงขอบเนี่ยค่ะ จะต้องเว้น1เส้นผมทั้งหมด
ถ้าแต่ว่าง
ทั้งข้างบน ข้างล่างข้างๆ
กล้วย
ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ปิดปลายเล็บ
ที่ปากซอยนะ
นะคะ อันนี้คือต้องเว้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ จะได้อธิบาย แล้วเราก็อบ
มีให้
อันนี้คืออบคือจบแล้ว แต่อันนี้เอกจะสอนติดเพชรเลยนะคะ
ค่ะ
ติดเพชรเม็ดเล็กๆนะคะ
ไม่ต้องรอ top แห้งก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ติดเพชรเล็กๆ
เดี๋ยววันนี้
ต้องใช้ top อย่างเงี้ยค่ะ ไม่แห้ง
อ๋อ
ขายไป
<laughs> นะคะ คืออันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายละนะอบ
ตลาดที่ขายวัน
แต่ครูก็จะสอนติดเพชรไปเลยนะคะ เราก็จะมีตัวนี้นะคะ
เยอะของ
เขาเรียกเทียนติดเพชร เราก็จะเหลาก่อน นี่ เหลาให้มันเหมือนเทียนเลย แหลมๆ เพื่อจะได้จิ้มเพชรได้นะคะ บางคนบอกว่าทำยังไงกับมันนะคะ
หล่อมาดินสอ
บาง เหมือนเหลาดินสอเลย ถ้าครูไม่มีมีดโกนครูก็จะใช้มือจิก นะคะ เพราะเทียนมันจะนิ่มๆนะคะ วันนี้เตรียมพร้อมนิดนึงไลท์ เราจะใช้อันนี้จิ้มค่ะ เพชรออกมา เนี่ยค่ะ มันจะติดเพชรออกมาง่ายกว่าที่เราจะเอาไม้ส้มหรือไปจิ้มนะคะ เราก็เอามาติด ตึ๊ด นะคะ จะติดยังไงก็ได้ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ อันนี้ครูจะติดให้ดูไม่ดีไซน์นะคะ ตอนจะสอนนี่จะไม่มีงานดีไซน์ให้ดูเลยนะ เพราะว่าถ้าดีไซน์ปุ๊บจะใช้เวลานานนะคะ นี่ติดลงไปใน top เลยนะคะ แล้วก็อบ นี่คือขั้นตอนที่จบแล้ว อบ1นาทีเหมือนกัน นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะติดไปเลย
ติดเลยใช่ไหม
ติดไปเลยค่ะ แต่ถามว่าเมื่อกี้ถ้าเราไม่ได้ทำขั้นตอนติดเพชรก็คือเอา top เนี่ยเข้าไปอบได้เลย เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็คือจะได้เล็บที่แห้งแบบนี้เลย
ค่ะ
แห้งเลย แต่ถ้าเราไม่อบนะคะ เล็บมันก็จะดูหนืดๆเหนียวๆนะคะ ก็ต้องทา top มันก็จะไม่เสร็จไม่ขั้นตอนนะคะ
ห้องโล่งๆ
ถ้าคือขาด top นี่คือขาดพระเอกของเรื่องก็คือจะไม่จบงาน
แดก
base กับ top สำคัญนะคะต้องมีนะคะ
ย้ายของทิ้งไว้ตรงห้องโยคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เวลากลับก็จะได้ถอนกลับ